สวัสดีครับวันนี้พบกับเซลป้อมอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาชมนะครับ Toyota Corolla Cross นะครับรุ่น Hybrid Premium Safety นะครับปี 2021 นะครับไมล์เพียงแค่ 59,000 กิโลเท่านั้นนะครับ รถนี่สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับเรารับประกันนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับไมล์แท้ 100% นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับรอบคัน นะครับนี่ดู นะครับดูไฟหน้าดิครับ สวยใสมาก LED นะครับพร้อมโปรเทคเตอร์นะครับอันนี้นะครับเขาใส่ชุดสเกิร์ตมาให้นะครับ สวยมากนะครับนี่เขาใส่คิ้วตรงนี้ผมชอบมากนี่สวยนะครับสีน้ำเงิน นะครับรับกับสัญลักษณ์โตโยต้าสวยมากนะครับ มีสเกิร์ตล่างด้วยนะครับสวยๆเลยนะครับนี่พาไปดูรอบคัน นี่สวยจริงๆนะครับนี่ สภาพเดิมๆเลยนะครับ นี่ล้อเดิมนะครับ ยางใช้ได้ยาวๆนะครับ นี่ลูกค้าติดสเกิร์ตข้างมาด้วยนะครับนี่ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ นี่มี keyless นะครับ ปลดล็อกรถปลายนิ้วสัมผัสนะครับใส่ที่กัน รอยนะครับเวลาเราเปิดล้วงเข้าไปนะครับ นี่สภาพใสๆนะรุ่นนี้รุ่นท็อปนะมีซันรูฟด้วยนะครับ นี่ดูสภาพนะสวยกริบนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็น LED นะครับนี่ดูสเกิร์ตหลัง นี่สวยๆเลยนะครับ นี่สัญลักษณ์โตโยต้านะครับสีน้ำเงินนะเป็นไฮบริดแล้วก็รับกับตัวนี้ติดมาเพิ่มนะสีน้ำเงินเหมือนกัน นะครับ สวยมาก นะครับ นี่ดู โอ้โห มีสปอยเลอร์หลังนะครับพร้อมครีบฉลามสวยๆนะฮะ ขาวมุกนะฮะนี่ติดอันนี้อันนึงลืมบอกครับนี่สีฟ้าสวยเลยนะครับ โอ้โหสภาพสวยๆนะฮะ หาได้ที่สิทธิ์ออโต้นะครับ การบริการดีๆอย่างนี้นะหาได้ที่เซลล์ป้อมนะครับ เหมือนคุณลูกค้าได้มาดูรถเองเลยนะครับซื้อกับทางเรานะครับ นี่ให้ดูกันจะๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมภายในนะครับอ่ะผมพาไปชมภายในนะครับ นี่ดูเห็นไหมสะอาดสะอ้านเลยนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับคอนโซลสวยนะครับ นี่พวงมาลัย multifunction นะครับ มีเตือนก่อนชนนะครับเตือนออกนอกเลนนะครับ นี่มี cruise control นะโหมดปรับพวงมาลัยนะครับฝั่งนู้นนะครับเป็นฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับปรับ จอปรับวิทยุนะครับนี่เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่เบาะปรับไฟฟ้าเบาะสีน้ำตาลสวยมากนะครับ สภาพเบาะเดิมๆเลยนะครับ นี่หน้าจอสัมผัสนะครับพร้อมกล้อง360องศานะครับ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะนี่ดู สวยมากนะฮะ นี่คันนี้มีซันรูฟด้วยนะครับเพราะมันเป็นตัวท็อปเนาะ เดี๋ยวผมเปิดก่อน นี่ไงซันรูฟสวยๆใสๆเลยนะครับสภาพสวยๆนะของเราเดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อน นี่ ไมล์เท่าไหร่นะ 59,556 กิโลนะครับ โอ้โหไมล์น้อยด้วยนะครับ อ่ะผมพาไปชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังกันต่อนะครับ นี่ดูสภาพรถทางเต็นท์เราเนี่ยครับสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม ไม่มีใครส่องให้ดูขนาดนี้ครับเหมือนเรากล้าส่องให้ท่านดูเลยนะเหมือนคุณลูกค้าได้มาดูรถเองเลยนะฮะนี่ดูสภาพสวยๆเบาะสวยๆนะ นี่ นะมีแอร์ตอนหลังด้วยนะฮะ จัดราคาโปรโมชั่นอีกต่างหากนะ ผ่อนเดือนละ 14,000 เองคันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมท้ายรถนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ น็อตเดิมๆเลย เดิมๆนะฮะ น็อตเดิมมาร์คเดิม ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ สวยๆเนาะมีถาดท้ายให้ด้วยนะ นี่ไหนลองแอบดูเครื่องมือหน่อยสิ นี่ครบหมดนะครับที่เติมลมยางแม่แรงครบนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องนะครับ ชมห้องเครื่องกันต่อนะครับนี่ดูเห็นไหม นี่ให้ดูกันเห็นๆเลยครับมาร์กเดิมอาร์คเดิม นะครับนี่เดิมหมด นะครับ ผมบอกแล้วนะครับ ผมทำให้เหมือนคุณลูกค้ามาดูเองเลยนะครับ เพราะว่าเราเข้าใจคุณลูกค้าบางคนอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเข้ามาดูรถที่กรุงเทพนะครับ ทางเราก็นี่ทำให้แกเห็นเลยไหม ซอกเดิมเม็ดเดิมอาร์คเดิมหมดนะครับ เรารับประกันนะครับไม่มีชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับไม่แท้ 100% นะครับ ให้ดูกันนี่ให้ดูนี่นี่ดูนี่นี่นี่ นี่เป็นไงเดิมไหมโอ้โห กล้ากันจะเห็นกันไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสรุปราคาให้นะครับ มาผมสรุปราคานะครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota Corolla Cross นะครับรุ่น Premium Safety นะครับปี 2021 นะครับไมล์เพียงแค่ 59,000 กิโลเท่านั้นนะครับจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษไป 819,000 บาทเท่านั้น
Wow.
สนใจ ติดต่อเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับฝากคุณลูกค้ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เซลล์ป้อมหน่อยนะครับขอบคุณครับ